สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน มีพระมีแต่ได้ขอเสนอ พระสมเด็จปิดทองล่องชาด ห่างหายกันไปนานประมาณ1 เดือนเต็ม ขอรอพักดับลมร้อน ดับลมร้อนที่แสนจะเหลือทน งานปิดทองร่องชาดจะเกิดในงานศิลปะไทย ลายร่องลึกจะมีสีแดงสีของชาติ ต่างจากในพระสมเด็จที่ใช้คำปิดทองล่องชาด แต่คำว่าล่องใช้ลอลิง ไม่ได้ใช้รอเรือที่เป็นร่องลึก พระสมเด็จองค์นี้จัดเป็นแม่พิมพ์พระประธาน 1. พระพักตร์ป้านใหญ่ปรีพระเกศสั้น เอียงไปทางซ้ายเล็กน้อย 2. พระอุระอกอวบสมบูรณ์ ซอกรักแร้ซ้ายสูงกว่า ลึกกว่าซอกรักแร้ขวา พระอุระด้านซ้ายบริเวณสังคติจะนูนสูงกว่าทางด้านขวา เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของพิมพ์พระประธาน และสิ่งที่สำคัญแต่กลับสลับกัน 3. หัวไหล่ขวากลับยกสูง และแนวท่อนแขนขวาเอียงลาดต่ำมาที่ข้อศอกขวา ส่วนด้าน 4. ซ้ายมือ ไหล่ซ้ายต่ำแต่แนวแขนซ้ายจะยกสูง มาทางข้อศอกซ้าย 5. ฐานชั้นล่างใหญ่หนาทึบตัน มีร่องยุบเล็กน้อย 6. ซุ้มเรือนแก้วทรงระฆัง สมส่วนงามสมบูรณ์ 7. มองจากด้านล่างขอบซุ้มด้านซ้ายเอียงลาดต่ำตามตำราเนื้อพระลักษณะฉ่ำน้ำมันหนึกนุ่มค่อนข้างสูง การลงรักในพระปิดตาของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์มักจะพบเจอคราบขุยผงละเอียดป่น สีเหลืองคล้ายผงยานัด พระสมเด็จองค์นี้ก็เช่นเดียวกัน มีเนื้อผงเหลืองตามซอกลึกซอกหลืบ ส่วนที่ไม่โดนสัมผัสจะมีลักษณะซ่าซ่าฟูฟู เนื้อลักดำทับด้วยชาดแดงผสมกลมกลืนไม่เป็น layer เหมือนสีทาทับ แต่ ท่านตรียัมปวายเขียนไว้ว่า พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ที่ปิดทองล่องชาด เป็นของปลอม 99% ยกเว้นองค์ปรกโพธิ์ ที่ติดกับแผ่นไม้กระดานองค์นั้นแท้ เพราะฉะนั้นมีพระมีแต่ได้ จึงไม่ขอการันตี แต่มีเสียงซุบซิบซิบกันว่า วงการพระขายพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ ปิดทองล่องชาดในราคา 60 ล้าน จริงหรือเท็จ หรือแค่การตลาด ปั่นกระแส ว่ากันไป ข้าพเจ้าว่าฟังหูไว้หูตามคำโบราณไม่เจ็บตัว สุดท้ายนี้ความเป็นพระแท้และชีวิต หากเหลือ 1% จาก 99 ก็ต้องสู้ สู้ต่อไป อย่าท้อถอย สวัสดี